สวัสดีค่ะวันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ กล่องแรกนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ ก็จะมีเป็นฟันนะคะ ของแท้นะคะสองชิ้นนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นพวงกุญแจแตงโมค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดระยองนะคะ ก็เป็นนี่ค่ะครีมพับคูมะนะคะ เป็นแบบของแท้นะคะหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสระบุรีนะคะสระบุรีนะ ก็เป็นครีมพับเบแม็กนะคะหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดลำพูนค่ะ ก็เป็นนี่นะคะครีมพับลีลาคุมะนะคะหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดปทุมธานีนะคะ ก็อย่างแรกนะคะจะเป็น Honey Toast Hello Kitty นะคะหนึ่งชิ้น โบคิตตี้นะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็จะมีเป็นนี่นะคะ ตัวในวันพีซนะคะหนึ่งแล้วก็นี้จะเป็นพวงกุญแจแครอทค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ก็จะมีเป็นนี่นะคะครีมพับลีลาคุมะนะคะหนึ่งชิ้นนะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดจันทบุรีนะคะ ก็นี่ค่ะเป็นมันฝรั่งสีนะคะสองชิ้น แล้วก็ปังหน้าแมวนะคะ อีกสองชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดราชบุรีค่ะ ก็นี่ค่ะจะมีเป็นเป็ดนะคะหนึ่งชิ้น ปังเนยสดนะคะสองชิ้นค่ะ บันอูมามิแก้มแดงนะคะสองปังหน้าแมว แล้วก็อันนี้จะเป็นปังแผ่นหน้าตลกแนวตั้งนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดภูเก็ตนะคะ ก็จะมีเป็นถั่วลิสงนะคะหนึ่งค่ะ โดนาริลาคุมะนะคะ กับเงินทอน ปังแผ่นแนวนอนนะคะ แล้วก็ซาลาเปาย่างค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดปทุมธานีนะคะ ก็นี่ค่ะมีเป็นปังแผ่นแนวนอนนะคะ หน้าตลกแล้วก็นี้จะเป็นมินิบันอูมามิสีเหลืองนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสระบุรีนะคะ จะมีเป็นแฮมเบอร์เกอร์โรยงานะคะไซส์ medium ส้มนะคะ แบบไซส์เล็ก แล้วก็เป็นอันนี้จะเป็นฝรั่งนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ก็อย่างแรกนะคะจะเป็นฟันนะหนึ่งแล้วก็กระเป๋าฮูลูไซส์เล็กนะคะ ลายลีลาคุมะนะคะ อีกหนึ่งใบนะ อันนี้จะเป็นพวงกุญแจแตงโมค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดเลยนะคะ ก็นี่ค่ะเป็นหัวหอมนะคะของอีลิกนะหนึ่งชิ้น อันนี้จะเป็นพวงกุญแจสับปะรดนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดระยองนะคะ ก็มีเป็นนี่ค่ะ ตัววันพีซนะคะหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดพัทลุงนะคะ อย่างแรกนะคะจะมีเป็นเป็ดนะคะหนึ่งแล้วก็แอปเปิลนะคะ แบบไซส์เล็กนะคะ อีกหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดภูเก็ตนะคะ อย่างแรกนะเป็นซาลาเปากูเดทามะนะคะสองชิ้นค่ะ แล้วก็นี่ค่ะเป็นซาลาเปาย่างนะคะสองโดนัทลีลาคุมะนะคะสองชิ้น มินิบันนะคะ เหลืองนะหน้าอูมามิกับหน้ากูเดทามะนะคะ แล้วก็เป็นมินิบันนะคะ แก้มแดงหน้าอูมามินะ อันนี้จะเป็นพวงกุญแจแครอทค่ะ อันนี้เป็นของน้องตัวเชียงใหม่ค่ะ ก็นี่นะคะจะมีเป็นฟันนะหนึ่งชิ้น แล้วก็นี้จะเป็นพวงกุญแจแตงโมค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกรุงเทพค่ะ ก็นี่นะคะจะเป็นตัวในวันพีซนะคะ ทั้งหมดครบเลยนะคะ ทั้งหมดหกแบบด้วยกันนะ อันนี้สี่แล้วแล้วก็นี่นะคะ อีกสองชิ้นนะ นี่นะคะ ตัวในวันพีซนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นพวงกุญแจเลมอนนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดพิจิตรค่ะ ก็นี่นะ เป็นนี่นะคะ ตัวในวันพีซนะสองชิ้นนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นพวงกุญแจสตรอเบอรี่ค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดตากนะคะ อย่างแรกนะจะเป็นจัมโบ้บันสีนะคะสองชิ้นค่ะ ซาลาเปากูเดทามะนะคะสองชิ้น แล้วก็ ลูกชิ้นคิตตี้นะคะสองค่ะ สับปะรดนะคะเป็นแบบไซส์เล็กนะสองชิ้นแฮมเบอร์เกอร์โรยงานะคะ เป็นไซส์ medium นะ แล้วก็นี่ค่ะซาลาเปาย่างนะคะ แพนเค้กอูมามิแก้มแดงนะคะสามชิ้น แล้วก็จะมีเป็นช็อกบอลนะคะอีกสามชิ้นนะ อันนี้จะเป็นพวงกุญแจเลมอนนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดระยองนะคะ อย่างแรกนะคะเป็นมะม่วงนะสองชิ้นค่ะ ปังปอนคาบินะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็เป็นพวกมินิบันเหลืองนะคะ หน้าอูมามินะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะ แล้วก็นี้จะเป็นพวงกุญแจสับปะรดนะคะ อันนี้น้องยังไม่ให้ที่อยู่นะคะ ก็นี่ค่ะชื่อลายนะ จะมีเป็นนี่นะคะ มันฝรั่งสีนะหนึ่งชิ้นซาลาเปากูเดทามะนะคะ สตรอเบอรี่นะคะ แบบไซส์เล็กนะ หัวเห็ดนะคะสองแล้วก็เป็นปังหน้าแมวนะคะ โดนัทดิลาคุมะ แล้วก็อันนี้จะเป็นช็อกบอลนะคะ อีกสองชิ้นนะ อันนี้จะเป็นพวงกุญแจเลมอนค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ก็นี่ค่ะ จะมีเป็นพวกยูนะคะค้าแบบไปนะคะหนึ่งชุดนะคะ แล้วก็อย่างต่อมาเป็น แอปเปิลนะคะ แอปเปิลอาร์ดีนะคะหนึ่งชิ้น ปังเนยสดนะคะ แล้วก็แอปเปิลไซส์เล็กนะ ไอติมคิตตี้นะคะ กระเป๋าดินสอแบบสองซิปนะ แล้วก็เป็นกระเป๋าหูรูดนะคะ ลายมิกกี้เมาส์นะคะ อันนี้จะเป็นพวงกุญแจแตงโมค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสตูลนะคะ ก็จะมีเป็นนี่นะคะปลาหมึกย่างนะคะหนึ่งชิ้น ปังปอนอิโมจินะคะ จัมโบ้บันสีค่ะ โลโทรินะคะ ขนมปังไส้กรอก แล้วก็เป็นฟักทองฮาโลวีนนะคะ ไอติมคิตตี้ เป็ดนะสองชิ้นค่ะ แล้วก็มีเป็นปังเนยสดนะ ปังแผ่นแนวนอนนะคะ หน้าตลกนะ แล้วก็มินิบันอูมามิแก้มแดงนะคะ มินิบันอูมามิสีเหลืองนะคะ อีกสองชิ้นนะ แล้วก็นี้จะเป็นพวงกุญแจสับปะรดนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกรุงเทพนะคะ ก็จะอย่างแรกนะคะ จะเป็นกระเป๋าหูรูดไซส์ใหญ่นะคะ หนึ่งใบ แล้วก็อย่างต่อมานะจะเป็นนี่ค่ะจัมโบ้บันสีนะคะ ปังปอนอีโมจินะ แล้วก็เป็นผักสีเขียวนะคะ ปังปอนคาบิค่ะ โลโทรินะคะ คิมพับลีลาคุมะนะ สับปะรดนะคะไซส์ใหญ่ หัวหอมนะคะ แล้วก็มีเป็นครีมพับนะคะ แบบธรรมดานะ ตัวปอมปอมปูรินนะคะ อันนี้จะเป็นตัวโปเกมอนค่ะ มันฝรั่งสีนะคะสองชิ้น แล้วก็จะมีเป็น เป็ดนะคะหนึ่งชิ้นค่ะ ส้มนะคะแบบไซส์เล็กนะ แล้วก็จะมีเป็นพวกมินิค่ะ แบบแรกนะจะเป็นปังแผ่นนะคะ แนวตั้งนะคะสองแนวนอนนะคะหนึ่งแล้วก็ ซาลาเปาย่างนะคะมินิบ้านเหลืองนะคะ หน้ากุริธามะนะคะ หน้าอูมามินะ แพนเค้กแก้มแดงนะคะ ช็อกบอลนะสามชิ้นค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นปังหน้าแมวนะคะ อีกสองชิ้นนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นพวงกุญแจแครอทค่ะ ก็ขอบคุณน้องทั้ง ยี่สิบห้า คนมากๆเลยนะคะ